คำว่าคนมีเกียรติ คนมีเกียรติ หมายถึงคนที่รู้จักเคารพ <coughs> การเคารพหมายเคารพสิทธิ์ เคารพสิทธิ์ของคนอื่นเคารพสิทธิ์ของตัวเองเคารพกฎหมายเคารพกติกาเคารพวัยเคารพศีลเคารพธรรม เคารพผู้สูง เคารพผู้ต่ำเคารพผู้เสมอกัน ในโลกนี้ถ้าคนไม่มีเกียรติเนี่ยจะเป็นที่น่ารังเกียจของโลกและสังคม คือเป็นส่วนมากคนไม่รู้ว่าสมบัติผู้ดีหรือคนมีเกียรตินี่มันคืออะไร <coughs> ถ้าคนไม่มีเกียรติเราสังเกตดูเลยจะน่ารังเกียจ อยู่ใกล้ๆเรานี่จะน่ารังเกียจถ้าเป็นเมียก็น่ารังเกียจผัวน่ารังเกียจลูกน่ารังเกียจเป็นพ่อแม่ยังน่ารังเกียจเลยถ้าไร้เกียรติ พ่อแม่ไร้เกียรติอะไรยังไง วางตัวไม่มีเกียรติสัมมเรเทเมาสัมสอน ขี่ขโมย <coughs> นั่นคือพ่อแม่ไร้เกียรติ พ่อแม่ไร้เกียรติคือสัมสอน <coughs> ผู้หญิงก็สัมสอนผู้ชายก็สัมสอน นั่นคือพ่อแม่ที่ไร้เกียรติมันจะทำลายลูกเลย พ่อแม่ขี้ขโมยขี้คดขี้โกงเนี่ยอันนั้นก็ทำลายเหมือนกัน คือคนไม่มีเกียรติ <coughs> มันจะทำลายเลย แล้วคนที่น่ารังเกียจคือคนขี้เกียจนะคือคนไม่มีเกียรติ คนขี้เกียจคือคนที่น่ารังเกียจคนที่ไร้เกียรติ คนขยันจะมีเกียรติคนมีศักดิ์ศรี อันนี้คือเกียรติ <coughs> คนมีเกียรติที่สุดก็คือความรู้จักเคารพ เคารพอะไร เคารพในสิทธิเสรีภาพ เคารพในการกระทำคำพูดความคิดคนอื่น เคารพในการจะทำอะไรมีความเกรงอกเกรงใจคนอื่น เสียงที่จะดังเกรงใจคนอื่นจะล้ำเข้าไปนี่เขาจะเกรงนั่นคือคนมีเกียรติ คนไร้เกียรติคือทำอะไรจะไม่เกรงใจคน <coughs> คนนั้นจะรังเกียจทันทีเลยจะเป็นคนที่ไม่มีเกียรติ จะเป็นคนที่สังคมรังเกียจ ยิ่งกว่าโรคเอดส์ยิ่งกว่าโรคโควิด โรคโควิดยังต้องใช้วัคซีนรักษาให้หายได้ แต่ถ้าคนไร้เกียรตินี่นะมันหมดเลย มันหมดคือเขาจะไม่รู้จักเคารพไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นแล้วเขาก็ไม่มีเกียรติในตัวเองและเกียรติของคนอื่น จะพูดจะทำจะคิดเขาจะมีเกียรติแล้ว เกรงใจ <coughs> ตั้งความเกรงใจไว้ในคน คนรักเขาก็เกรงใจ คนกลางๆเขาก็เกรงใจ แม้ถ้านั่งรถเมล์นะคนเคยนั่งรถเมล์เนี่ย คนเขามีเกียรติเขาจะเกรงใจเห็นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นมาก็จะสละที่ให้เห็นพระสงฆ์เจ้าขึ้นมาสละที่ให้เห็นคนท้อง เห็นคนถือของก็สละที่ให้นั่นคือคนมีเกียรติ คนไร้เกียรติก็จะทำเฉย ทำเฉยเมื่อเห็นแก่ตัว จิตใจแคบก็คือคนไร้เกียรติ แล้วจะไม่มีเกียรติในที่ใดๆเขาจะไม่เอื้ออาทรเกื้อกูลเกื้อหนุนต่อใครๆเขาจะไม่รู้จักเคารพรักนับถือใคร เขาไม่รักไม่เคารพนับถือแม้แต่ตัวเขาเอง เพราะเขาไม่มีเกียรติ เขาจะเป็นคนที่น่าชังที่สุดในโลก เพราะนั้นโลกนี้ คนที่ไร้เกียรติมากขึ้นเพราะไม่เคยศึกษาสมบัติผู้ดี ผู้ดีนี่ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงอย่างที่เราเข้าใจผู้ดีหมายคนดีนะ คนดีหมายคนมีเกียรติคนไร้เกียรติคือคนไม่ดี คนมีเกียรติเป็นคนที่เผื่อแผ่เจือจานเคารพนับถือนอบน้อมเกรงใจ มีกี่ตัวละคนคนมีเกียรติ เคารพนับถือนอบน้อมเกรงใจ เห็นอกเห็นใจ แล้วเคารพสิทธิของผู้อื่น รู้จักถ้าอย่างนี้คนคนนั้นน่ะอยู่ใกล้เราแล้วอยู่สบาย เพราะเขาจะไม่เอาเปรียบใคร เขาจะรู้จักสิทธิของเขาควรแค่ไหนเพียงไรอย่างไร เขาจะไม่ละเมิดสิทธิของคนอื่น ไม่อยากได้สิทธิของคนอื่นไม่อยากได้ของคนอื่น ถ้าจะหาเขาหาจากตัวเองคนมีเกียรติคือหาเกียรติจากตัวเองไม่ไปร้องเรียกหาจากคนอื่น แล้วเขาจึงมีเกียรติ เขามีเกียรติเขาจึงรู้จักเกรงใจเคารพนับถือคนอื่นด้วย แต่มนุษย์มักจะให้อยากให้คนอื่นให้เกียรติตัวแต่ตัวก็ไม่เคยให้เกียรติใคร ความเกรงใจนั่นน่ะคือเกียรติ เกียรติยศชื่อเสียงมันจะเกิดขึ้นมาเอง จากคนที่มีเกียรติศัพท์เกียรติคุณ คุณงามความดีสิริกิติ์สิริเกียรติ มันจะฟุ้งขจรไปด้วยความดีของเขาเอง เพราะคนพวกนี้เนี่ยจะมีความประมาณ คนประมาณน่ะคือคนมีเกียรติ ประมาณในการใช้ ประมาณในการพูดประมาณในการกระทำประมาณในความคิดประมาณในรายได้รายจ่ายรายรับ ไม่ใช่มีมากเกินไม่ใช่มีน้อยเกินคนมีเกียรติคือมีประมาณ เขาจะประมาณตัวเองเลย เราอยู่ในฐานะอะไร อายุ <coughs> อายุ ความรู้ความสามารถการเวลา คนมีเกียรติเขารู้จักประมาณตัว คนไม่ประมาณตัวเนี่ยหลงตัวบ้าตัวเห่อตัวเมาตัวอวดตัวพวกนี้ไม่มีเกียรติ คนที่ขี้โม้โอ้อวดจะไม่มีเกียรติ คนที่ลืมตัวไม่มีเกียรติ คนที่น่าชังก็ไม่มีเกียรติ คนที่ตระหนี่ก็ไร้เกียรติ คนที่ไร้เผื่อแผ่เจือจานก็ไร้เกียรติ คนที่ไม่เมตตาก็ไร้เกียรติ เพราะนั้นเกียรตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากมนุษย์ ต้องมีเกียรติด้วยตัวของตัวเองต้องมีเกียรติ ถ้าไร้เกียรติแล้ว มันจะน่ารังเกียจ จะเป็นคนที่สังคมรังเกียจ เพราะนั้นมนุษย์ พึงมีเกียรติเถิดเกียรติก็คือมีศีลมีธรรมอันดีงามมีความเคารพนั่นแหละการเคารพก็มีศีลความกตัญญูก็คือคนมีเกียรติ รู้จักคุณคนคือคนมีเกียรติรู้จักเกรงใจคนคนมีเกียรติ แต่ในโลกเรานี่หายากขึ้น เดี๋ยวนี้หายากขึ้น ความเกรงใจมีน้อยลง ความเคารพนับถือความให้เกียรติมีน้อยลง ความรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวก็มีน้อยลง คนไม่เอาแต่ใจตัวเองก็มีน้อยลง คนมี ถ้ามีเอาแต่ใจตัวเองคือคนไร้เกียรติเลย คนมีเกียรติจึงน่าเคารพน่ารักน่านับถือเกียรติศัพท์เกินพระพุทธเจ้า อรหังสัมมาทุ พระผู้มีภาคเจ้าพระองค์นั้นแล ทรงมีเกียรติศัพท์เกียรติคุณอันฟุ้งไปดังนี้ว่า อรหังเห็นไหม เกียรติศัพท์เกียรติคุณของพระพุทธเจ้าฟุ้งไปดังนี้ว่า พระองค์เป็นอรหันต์ เป็นผู้เว้นเป็นผู้ขาดเป็นผู้ตัดเป็นผู้ดับเป็นผู้สงบ เป็นผู้ระงับเป็นผู้ดับเป็นผู้ไม่มีเวร นั่นคือคนที่มีเกียรติเกียรติศัพท์อันงาม ถ้าแปลอิติปิโสภควาอิติปิโสหนึ่งแปลว่ามีเกียรติ เกียรติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแล ย่อมฟุ้งไปดังนี้ว่าเนี่ยอิติปิโสภควาอรหังที่เราสวด เรารู้ไหมว่าหมายถึงอะไรข้อแรกเลย คือเกียรติเนี่ย มีเกียรติศัพท์ เกียรติคุณ เกียรติศัพท์ พระองค์มีเกียรติที่อยู่คู่โลก เกียรติศัพท์ของพระองค์ศีลธรรมของพระองค์ความดีของพระองค์เนี่ยเกียรติศัพท์เกียรติคุณพระองค์มีคุณ มีคุณค่าคุณธรรมคุณงามความดีคุณประโยชน์ได้สร้างเอื้ออาทรเกื้อกูลแก่โลก ท่านผู้นั้นเป็นผู้มีเกียรติ ท่านผู้นั้นคือรัชกาลที่เก้าเนี่ย ท่านเกิดมาท่านมีเกียรติ มีเกียรติก็เพราะท่านช่วยคนมาก ดำริช่วยเหลือเกื้อกูล สงเคราะห์แนะนำสั่งสอนคน คนจะไม่ลืมท่านเพราะท่านมีเกียรติ เกียรติศัพท์เกียรติคุณของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์นั้นแล ย่อมฟุ้งไปดังนี้ เหมือนพระเจ้าพระผู้มีภาคเจ้าพระองค์นั้นแลย่อมมีเกียรติศัพท์ฟุ้งไปดังนี้ เกียรติจริงเป็นของสูงที่สุด หอมยิ่งกว่าเกสรดอกไม้หอมยิ่งกว่าธูปหอม หอมยิ่งกว่าเครื่องหอมทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งมวล เพราะเกียรติศัพท์ของคนดีย่อมฟุ้งไปได้ทั้งตามลมและทวนลม ดอกไม้หอมไปได้แต่ตามลมเท่านั้น แต่เกียรติศัพท์เกียรติคุณของคนดีมันหอมไปได้ทั้งตามลมและทวนลม อยู่ในใจคนตลอดกาลไม่มีเน่า ดอกไม้ไม่นานก็ยังมีกลิ่นเน่าเหี่ยวแห้งและโรยราหมดกลิ่น แต่เกียรติศัพท์คุณงามความดีของคนเนี่ย ถ้ามีแล้วเนี่ย ไม่มีเหี่ยวไม่มีแห้งไม่มีโรยไม่มีราไม่มีเน่า มนุษย์ พึงสร้างสรรค์เกียรติให้เกิดเถิด ถ้ามีเกียรติแล้ว เกียรติอันนั้น จะเป็นสิ่งที่คนรักเคารพนับถือตลอดกาลละนาน ยะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง อืม
แล้วก็เคี้ยวนี่ปวดฟัน